แก้ง่วงนี่ค่ะ อ้าม หวานอมเปรี้ยวอร่อยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเช้าไปเก็บมาอร่อยขนาดไหน นี่ค่ะ อ้าม มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกัน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ต้องรีบเก็บค่ะเพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิก อร่อยค่ะ กินกับพริกเกลือกำลังดีค่ะ แก้ง่วงช่วงบ่ายๆเนาะ นี่ค่ะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงแก้ง่วงนี่ค่ะ อ้าม หวานอมเปรี้ยวอร่อยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเช้าไปเก็บมา ถ้าลูกยังไม่สุกก็จะออกเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะแต่ถ้าลูกแดงๆก็จะออก เอ่อหวานหวานนิดๆค่ะมาค่ะ นี่ค่ะเก็บได้หนึ่งถ้วย ลูกสุดกินแซ่บๆโล่งหัวเลยค่ะ บางทีมันร้อนเกินก็ทำให้เราปวดหัวเนาะ นอนก็ไม่ได้อีก นอนกินแซ่บๆโล่งหัวเลยค่ะ บางทีมันร้อนเกินก็ทำให้เราปวดหัวเนาะ นอนก็ไม่ได้อีก นอนมาค่ะมากินเชอรี่ด้วยกัน เมื่อเช้าไปเก็บเชอรี่มาค่ะ ไปแย่งกับนกมาเนาะ มากินกันค่ะช่วงบ่ายๆมาค่ะ นี่ค่ะเก็บได้หนึ่งถ้วย ลูกสุดกินแซ่บๆโล่งหัวเลยค่ะ บางทีมันร้อนเกินก็ทำให้เราปวดหัวเนาะ นอนก็ไม่ได้อีก นอนจะมากิน มาค่ะมากินเชอรี่ด้วยกัน เดี๋ยวทำพริกเกลือแซ่บๆเลยนะคะ มาไปสวยทั้งนั้นเลย มาค่ะมากินกับพริกเกลือ ช่วงบ่ายๆเนาะตาจะได้สว่าง นี่ค่ะ นาน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะจะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมากแซ่บมาก กินช่วง ต้องรีบเก็บค่ะเพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกน่ากินมาก กินแบบแซ่บๆเลยนะคะพริกเกลือ อืมอ้าม อืมน่ากินมาก กินแบบแซ่บๆเลยนะคะพริกเกลือ อืมอ้าม ถ้าลูกยังไม่สุกก็จะออกเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะ แต่ถ้าลูกแดงๆก็จะออก เอ่อหวานหวานนิดๆไปสวยทั้งนั้นเลย มาค่ะ มากินกับพริกเกลือ ช่วงบ่ายๆเนาะตาจะได้สว่าง นี่ค่ะ งาน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก กินช่วงสูง แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ถ้าเอาปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน นกก็ ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกน่ากินมาก กินแบบแซ่บๆเลยนะคะพริกเกลือ อืมอ้ามจะมากิน มาค่ะ มากินเชอรี่ด้วยกัน เดี๋ยวทำพริกเกลือแซ่บๆเลยนะคะ มาเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ แต่อร่อยค่ะ พริกเกลือก็จะใส่เกลือ ใส่พริกป่น แล้วใส่น้ำตาล แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ถ้าเอาปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน นกก็ทามาค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้หนึ่งถ้วย ลูก ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกค่ะมาค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้หนึ่งถ้วย ลูกสาน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก กินช่วงอร่อยขนาดไหน นี่ค่ะ อ้ำมาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ แต่อร่อยค่ะ พริกเกลือก็จะใส่เกลือ ใส่พริกป่น แล้วใส่น้ำตาล ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะมันก็ปวดหัว หาอะไรกิน เปรี้ยวๆกินค่ะ จะได้โล่งๆ นี่ค่ะ พอดีเนาะ เชอรี่สุกก็เลยไปเก็บ อร่อยค่ะ กินกับพริกเกลือกำลังดีค่ะ แก้ง่วงช่วงบ่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง อร่อยค่ะ กินกับพริกเกลือกำลังดีค่ะ แก้ง่วงช่วงบ่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกบ่ายๆตาสว่างเลยค่ะ ตาสว่างเลย ยิ่งอากาศร้อนๆเนาะอ่าน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก กินช่วงสูง แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ถ้าเอาปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน นกก็ไป แก้ง่วง นี่ค่ะ อ้าม หวานอมเปรี้ยว อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าไปเก็บมา ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกจิก แล้วก็เปลี่ยนลูก จิก แล้วก็เปลี่ยนลูก พอเราเห็นเราก็ต้องรีบเก็บนะคะ อันนี้ยังสุก สุกไม่เต็ม ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เชอรี่มากิน นี่ค่ะ มาค่ะ มากินเชอรี่ด้วยกัน นี่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกินให้ดูค่ะ ว่า ถ้าลูกยังไม่สุกก็จะออกเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะ แต่ถ้าลูกแดงๆก็จะออก เอ่อ หวาน หวานนิดๆอ่าน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก กินช่วง ถ้าลูกยังไม่สุกก็จะออกเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะ แต่ถ้าลูกแดงๆก็จะออก เอ่อ หวาน หวานนิดๆ อร่อยขนาดไหน นี่ค่ะ อ้ำ มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาค่ะ มากินเชอรี่ด้วยกัน เมื่อเช้าไปเก็บเชอรี่มาค่ะ ไปแย่งกับนกมาเนาะ มากินกันค่ะ ช่วงบ่ายๆจะมากิน มาค่ะ มากินเชอรี่ด้วยกัน เดี๋ยวทำพริกเกลือแซ่บๆเลยนะคะ มา น่ากินมาก กินแบบแซ่บๆเลยนะคะ พริกเกลือ อืม อ้ำ ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกถุง แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไปไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ถ้าเอาปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่ได้กิน นกก็ไป แก้ง่วง นี่ค่ะ อ้าม หวานอมเปรี้ยว อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าไปเก็บมา ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกจะมากิน มาค่ะ มากินเชอรี่ด้วยกัน เดี๋ยวทำพริกเกลือแซ่บๆเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้หนึ่งถ้วย ลูกสุดอร่อยค่ะ กินกับพริกเกลือกำลังดีค่ะ แก้ง่วงช่วงบ่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมาก แซ่บมาก กินช่วงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิก ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวนกเห็น นกก็จะมาจิก จอง จองลูกไว้ จิกจิกไป แก้ง่วง นี่ค่ะ อ่า